สวัสดีค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับช่องเหมียวพิซซ่านะเอ้ย ชิ้น Channel นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นเกม เกม ลุงเนื้อกันเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะเราจะมาสอนเล่นเกม
วิธีทำกำไรแล้วถอนจาก Olymp Trade โดยไม่เสียค่าคอมมิชชั่น
ลุงเนื้อ
ผมฝากเงินโดยไปที่ส่วนฝากเงินแล้วเลือกวิธีที่สะดวกที่สุดผมเพิ่งฝากเงินสิบเก้าดอลลาร์เพื่อการค้าแล้วเลือกว่ากราฟจะไปทางไหนขึ้นหรือลง
แบบ ลุงเนื้อมองไม่เห็นค่ะ แล้วเราจะมาสอนค่ะ มอ เดี๋ยว
แล้วก็ทำการเปิดคำสั่งเทรด
ลุงเนื้อจะมองไม่เห็นเราและสามารถตีเราไม่ได้
หากคำคาดการณ์ถูกผมจะได้รับเงินเพิ่มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากจำนวนเงินที่เทรดผมถอนเงินโดยไปที่ส่วนถอนเงิน
รอโฆษณาแป๊บ
แล้วเลือก
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา กด นี่เลยค่ะผี นี่นะคะ ก็กดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะแล้ว มีคนมาส่งเราอยู่บ้านคุณลุงเนื้อนะคะ เราก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะคะ เกือบเป็นเดือนที่เราไม่ได้เล่น เพราะว่าเรา ติดเกมคุณยายแกนนี่มาก เราไม่สามารถช่วยทุกคนได้ เกมคุณยายแกนนี่นี่ เดี๋ยว เราจะมาตรงนี้เราเคยช่วยผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังนี้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน ว่ามันมีกุญแจไหมรอแป๊บ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไป ลุงเนื้อไม่สามารถมองเห็นเราได้นะคะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็เริ่มจำไม่ได้แล้ว ว่ามันเล่นยังไง นี่นะคะทุกคน นี่ไงลุงเนื้อไม่เห็นเราเวอร์เวอร์ นี่ค่ะแล้วเราก็จะมาดู นี่นะคะตรงนี้มันจะมี อัน มันจะมี กุญแจ ที่ว่าเข้าไปในเนื้อหมูไปช่วยผู้หญิง หนึ่งคน ถูกลุงเนื้อจับตัวมานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูรูปภาพกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราสัก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยรูปที่ลุงเนื้อถ่ายไว้ ค่ะ นี่ ภรรยาภรรยาของลุงเนื้อ มันโรคจิตเหรอ นี่ไงคือรูปของลุงเนื้อ มันเป็นลุง เนื้อหมู เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่นะคะ นี่มันก็คือ ให้เราเอาถุงมือมาตักอันนี้ขึ้นไปนะคะ เราเคยเล่นมาผ่านแล้วค่ะ ก็ขอลากันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ